สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน ประจำอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาจัดสร้างขึ้นโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยและทรงแก้ไขแบบด้วยพระองค์เองประกอบด้วยพระพุทธสาวกเบื้องซ้ายและขวามีความสูงจากทับเกษตรถึงปลายรัศมี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรขนาดหน้าพระเพลากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรมีพุทธลักษณะแบบรัตนโกสินทร์ผสมผสานระหว่างลักษณะอุดมคติและลักษณะเหมือนจริงด้วยการห่มจีวรเหมือนพระสงฆ์หล่อด้วยทองเหลืองผสมทองทั้งองค์ส่วนฐานชุกชีทำด้วยหินอ่อนเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะนำไปประดิษฐานเป็นพระประธานในอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นเพื่อพระราชทานให้เป็นศูนย์รวมแห่งศีลสมาธิและปัญญาของชุมชนในพื้นที่ดังกล่าว โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์สรงน้ำพระศพพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือตรีหม่อมหลวงอัศนีปราโมทองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์สรงน้ำพระศพพระราชทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการณพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดรวมพระชนษาแปดสิบสองปี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการเป็นพระโอรสสมเด็จเจ้าฟ้ายุคนธิคำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล ประสูติเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดสงขลามีพระเชษฐภาตาสองพระองค์ซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร หลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการมีความสนพระทัยในด้านภาพยนตร์มาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์โดยขณะที่ทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั้นได้ทรงรับจ้างทำงานเกี่ยวกับละคร จนกระทั่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยผู้กำกับ ครั้นเมื่อเสด็จกลับประเทศไทยทรงเข้ารับราชการสังกัดกระทรวงกลาโหมจนกระทั่งเกษียณอายุราชการได้รับพระราชทานยศเป็นพลตรีส่วนงานด้านละครและภาพยนตร์นั้นได้ทรงสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยทรงเขียนบทและล้างฟิล์มด้วยพระองค์เองต่อมาได้ทรงก่อตั้งบริษัทละโวภาพยนตร์โดยมีผลงานเป็นที่ยอมรับในวงการภาพยนตร์เป็นอย่างมากด้วยพระปรีชาสามารถในงานภาพยนตร์ทำให้ทรงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า